ติดของพวกนี้ไว้ทำไม
ก็วันนี้วันเกิดพี่เดือนนี่
แล้วเขาอยู่ไหน
อยู่ในห้องน้ำ
โอ้โห คงกำลังจะขัดสนิมอยู่หรอมั้ง
คงงั้นมั้ง
นานแค่ไหนละ
ก็สักพักหนึ่ง
อากาศข้างนอกร้อนจะตายแช่น้ำร้อนอยู่ข้างใน
ก็เขาว่าอาบแล้วคืนนี้จะสดชื่นขึ้น
ว่าไง ถ้าเธอก็ต้องออกไปซื้อโคล่าประเคนแม่ราชินีถึงในอ่างเลยใช่ไหม
ใช่มั้ง
เออนี่ นิมิตมาแล้วป่ะ
มาเมื่อตอนเที่ยงแล้วเดี๋ยวจะมาอีกตอนเย็นมากินข้าวเย็นด้วยกัน
นี่มานี่ก่อน
นี่บอง ฉันกำลังทำงานอยู่นะ
นี่ฉันมีเรื่องดีๆกับแม่พี่สาวเธอมาเล่าให้เธอฟังเยอะแยะหมดเลยอะ
บอง ถ้าเลิกยุ่งกับพี่เดือนเขาสักทีจะได้ไหม
นี่ ก็แม่พี่สาวเธอมาด่าฉันเป็นสัตว์เดรัจฉานก่อนทำไม ตัวมันเองเป็นนากาและกินีเหมือนกันเนี่ย
เอ๊ะ หมูนี้นี่เธอคิดแต่จะหาเรื่องเขาซะเรื่อยเลยนะ วองพี่เดือนน่ะเขายิ่งน้อยใจอยู่ด้วย แล้วเธอก็น่าจะรู้ว่าฉันกับเขาน่ะโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ต่างจากเธอมาก
นี่ ฉันชักจะรำคาญแล้วนะ บอกแล้วบอกอีกอะ
ถ้างั้นฉันจะไม่พูดอีก ไหนล่ะ มีอะไรจะเล่าให้ฉันฟัง พูดค่อยๆนะ
นี่ เธอคงไม่รู้สินะ ว่าเสี่ยหินกับผู้เลี้ยงทองก้อน เขามีธุรกิจที่นครปฐมด้วย
แล้วสองคนนั้นมาเกี่ยวอะไรกับพี่เดือน
เอ้า นี่แม่ทุนหัว ก็เพราะว่าเสี่ยหินกับพ่อเลี้ยงทองก้อนน่ะเขาไปเจอแม่พี่สาวที่แสนดีของเธอที่โรงแรมหันษานั่นสิจ๊ะ แม่ทุนหัวจ๊ะ แม่พี่สาวเธอก็ไม่ใช่ดอกบัวขาวอย่างที่เธอเข้าใจหรอกนะ ไอ้ดอกก็ดอกแน่ แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไรอ่ะ <laughs>
จันเอ๋ยเคยสว่าง แดงจางแสง หัวใจมันแป้งหน้าน้อง อกมองไม่
พี่สาวฉันเขาไม่เคยอยู่โรงแรมหันษา เขาอยู่ที่บ้านวิมานเมคาต่างหาก
<laughs> นี่แม่ทุนหัวจ๊ะ แต่นั่นน่ะมันหลังจากที่บ้านหลังนั้นหลุดมือจากหล่อนไปแล้วนะ หลังจากนั้นหล่อนก็ระหกระเหเร่ร่อนไปอยู่ที่บ้านพักครูโรงเรียนแคทอลิก จนได้ผัวเป็นครูสอนศิลปะ แล้วไม่ช้าไม่นาน ผัวหล่อนก็ยิงตัวตาย เพราะหล่อนเพิ่งรู้ความจริงว่าที่แท้ผัวหล่อนก็ชอบไม้ป่าเดียวกัน หลังจากนั้นหล่อนก็คงจะเหงาแล้วคงจะว้าเหวมาก ก็เลยล่อลูกศิษย์ตัวเอง ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มอายุแค่17พอพ่อเด็กรู้เรื่องเข้า ก็ไปฟ้องครูใหญ่ แล้วแม่กัลยาณีพี่สาวเธอก็เลยถูกเชิญออกจากการเป็นครู แล้วก็ระหกระเหเร่ร่อนไปสิงสถิตอยู่ที่โรงแรมหันษานั้น โดยหาลำไพ่พิเศษจากอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลกยังไงนะจ๊ะที่รัก <laughs> นี่ แม่ดาวน้อยจ้ะ ไล่โรงแรมหันษาเนี่ยนะ มันเป็นแหล่งมั่วสุมของคน108แต่ว่าแม่พี่สาวเธอเนี่ย ก็ยังอุตส่าห์ทำให้เจ้าของโรงแรมมาทึ่งในการกระทำของหล่อนจนได้ ทึ่งซะจนต้องไล่หล่อนออกจากโรงแรมกลางดึก เพราะว่าหล่อนเนี่ยไปล่อลวงเด็กหนุ่มคนเดิมขึ้นไปปู้ยี่ปู้ยำบนห้อง จนพ่อของเด็กขึ้นมาจับได้คาหนังคาเขา
โกหก ฉันไม่เชื่อหรอก พี่สาวฉันก็ไม่เคยทำแบบนั้น นี่ถ้าฉันเป็นผู้ชายนะ ฉันขอชกหน้าไอ้คนที่มัน ชอบปั้นเรื่องชั่วช้าแบบนี้
ฉันนึกแล้วว่าเธอต้องโกรธ แต่แม่ทุนหัวจ้ะ กรุณาฟังต่อให้จบนะ หลังจากที่พ่อเด็กคนนั้นจับได้ เด็กหนุ่มก็เกิดอาการอายชาวบ้าน ก็เลยคว้าขวดเบียร์ที่แตกอยู่มาแทงตัวเองจนตาย ต่อหน้าแขกทั้งโรงแรม โดยเฉพาะ ต่อหน้าเสี่ยหินแล้วก็พ่อเลี้ยงทองก้อน ผู้ที่เคยใช้บริการจากหล่อนมาแล้ว
ฉันไม่อยากฟังอีกต่อไปแล้ว
แต่เธอต้องฟังนะ เพราะว่าทั้งหมดคือเรื่องจริง ใครๆก็รู้ว่าพ่อเลี้ยงทองก้อนแกเป็นคนดีเป็นคนน่านับถือ เกิดมาแกไม่เคยโกหกใคร แล้วแกก็เป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้เฮียมิตรฟังเองทั้งหมด เพราะว่าแกเพราะว่าเรา ล้วนปรารถนาดีกับเฮียมิตรทั้งนั้น <laughs> เอาละ จบเรื่องความเป็นผู้ดีแปดสแลกของแม่พี่สาวเธอสักทีนะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่เธอเล่าเลย
ดาว ดาวจ๋า
จ้า ว่าไงจ๊ะพี่
ออกไปเช็ดตัวให้พี่หน่อยสิพี่เพิ่งสระผมเสร็จเนี่ยจ้ะ
จ้ะพี่
ขอบใจค่ะ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
อะไรจ๊ะ
ก็หน้าน้องมันดูแปลกๆอ่ะ
อ๋อ น้องคงเหนื่อยไปเท่านั้นเองอะจ๊ะ
อย่างนี้สิทำไมไม่อาบน้ำล่ะเอาไหมพี่กำลังจะอาบเสร็จเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ
นี่ ไอ้ที่ว่าเดี๋ยวเมื่อไหร่กันละจ๊ะฮะ
ก็ไม่นานนักหรอกค่ะอดใจรอสักนิดสิคะ
ไอ้เรื่องอดใจเนี่ย ผมไม่ห่วงหรอกครับ <laughs> นี่ แล้วเธอคิดว่ายังไงอ่ะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อทั้งหมด แต่มันก็อาจจะมีความจริงอยู่บ้าง แต่เรื่องแบบนี้ผู้ชายไม่ควรจะเอามาพูดกัน มันไม่ยุติธรรมเลยสำหรับผู้หญิงอะ
จะปักเทียนกี่ดอกอะ
25 อันก็คงพอละ
แล้วใครเอาบ้าง
เฮียมิตรคนเดียว
เฮ้อ เฮียมิตรไม่มาแน่ๆ
วอง เฮียมิตรกับพี่เดือนเขาจะแต่งงานกันนะ
ไม่มีทาง ฉันรู้จักเฮียมิตรดี แต่ก่อนอาจจะใช่ แต่ไม่ใช่หลังจากที่เฮียรู้เรื่องนี้แล้ว นี่ คุณกัลยาณีเจ้าขา ขอกับผมเนี่ยใช้ห้องน้ำตัวเองได้บ้างไหมขอรับฮะ
ก็เชิญสิคะ ให้ดิฉันเช็ดผมให้แห้งอีกว่านาทีเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
เฮ้อ รอมาเป็นชั่วโมงฮะ อีกวินาทีเดียวเนี่ยคงไม่ทำให้ขี้แตกหรอก
แล้วนี่ พี่เดือนก็จะทำยังไงล่ะ
นับจากวันอังคารนี้เป็นต้นไป เขาจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ ฉันซื้อตั๋วบขสให้เขาแล้ว
เขาไม่ยอมนั่งบขสหรอก
เขาต้องไปบขส เขาต้องชอบมันด้วย
ไม่มีทาง พี่เดือนเขาไม่ยอมไปหรอก
เขาต้องไป ต้องไปวันอังคารนี้ด้วย
แล้วเขาจะทำยังไง เขาจะทำอะไรกิน
แม่นกคุณทอง ออกมาจากห้องน้ำทันทีได้ไหม ใจพูดไปถึงไหนวะ
การที่เราได้อาบน้ำอุ่นนี่มันคลายเครียดดีจังเลยนะ
งั้นเหรอจ๊ะพี่เดือน
มันทำให้พี่รู้สึกสดชื่นได้แช่น้ำอุ่นนานๆเหล้าเย็นเจี๊ยบแก้วโตๆอย่างเงี้ย พี่มองอะไรก็รู้สึกสดใสไปหมดเลย ดาว มีเรื่องอะไรกันน่ะ
จ้ะไม่มีจ้ะ
เธอโกหก ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่มีจ้ะ ไม่มีอะไร